สวัสดีจ้าพี่น้องทุกทุกๆคน พอกันเสาร์นี้ก็วันที่สิบเอ็ดได้อพี่น้อง มิถุนาหกห้า มาหอดถึงหลังผู้พี่น้อง สองโมงครึ่ง มาสวยเนาะพี่น้องเพราะว่าจักสิมีเห็ดให้เก็บบ่มื้อนี้ก็ได้ ไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมานเฮาสิได้พ่อแกงบ่ไปพี่น้องครับไปนำกันเลยจ้า นี่เดี๋ยวหัวเขาเจ้าเก็บ เก็บไว้ก่อนก็ได้ นั่นเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดเพิ่งเตะตัวนี้ อ่า เก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อนพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งเตะเฮ็ดเพิ่งเตะ อ้ามึงเนี่ยเป็นเหงาอยู่ มึงเนี่ยแหละพี่น้องเฮ็ดเพิ่งเตะเป็นเหงาอยู่ เอาขออนุญาตถ่ายภาพไปก่อนนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ตรงนี้พี่น้องเฮ็ดเพิ่งเตะเป็นเหงาอยู่พี่น้อง อุ้ย เป็นไง โดดใหญ่เลย อุ้ยเกลียนแหงพี่น้อง ดอกจูมมัน โอ้ยขาเปื่อยเดี๋ยวจะดอก โอ้ย ถึงแต่ เป็นเหงาอยู่พี่น้อง ในแกงหนึ่งคุณตัวนี้ งามแห้งเฮ็ดตัวนี้ นี่พี่น้องปาดขาก่อน เป็นเหงาอยู่ จะได้เต็มกระตา เฮ็ดเผิงอีตันจ้ะพี่น้อง เอาหัวย้องจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกระจังออกตรงไหนกับพี่น้องเอ้ย ออกบ่เป็นอันนี้ นี่จ้ะ เผิงเลือดขาไหลจ้ะพี่น้อง ขาไหลเลยจ้าพี่น้อง แกงเสียบด้วยจ้า เฮ็ดเผิงเฮ็ด เผิงขาไหลก็ได้ จุ่มๆเลย เพิ่งเลือดขาลายจ้ะ เอา เก็บโหลดเนาะ โอ้ย ดอกรุด อยู่ในดอกนึง ช่วงนี้เฮ็ดก็หายากเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ทันออก ออกมาโดนนะคือว่าจะพี่น้อง เพิงเหลืองหรือว่าเฮ็ดเพิงขมิ้นเนาะจ้ะ แล้วคนก็เฮ็ดเฮ็ดเพิงขมิ้น เฮ็ดเพิงแดงหนาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดก็อืดอืดจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเฮ็ดจ้ะเฮ็ดเพิงแต่นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพิงเลือดก็บ่ได้หลายดอก เฮ็ดเพิงแต่หมู่นึงแหละพี่น้อง เฮ็ดกะ หายากยากพี่น้องก็มีคนขึ้นมาอยู่ดอก เขาเจ้าก็ถามกันอยู่ คนน่าจะรวยคือกันนี่แหละจ้ะ เขากับโบได้คือกันเอาพี่น้อง สิลงเมื่อเลยจ้ะเพราะว่าหากับโบเห็นเนาะพี่น้องบ่มีเห็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า มาพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านก็มา เบิ่งวิว อำเภอนาสิรวยพี่น้องคน มายืนอยู่ทางหลัง ในวัดนี่พี่น้อง เขตวัดนี่ได้บ้านลงมาหอดวัดล่ะ เฮ็ดอีหยังเลย เฮ็ดไข่บ่นี่ พี่น้องอำเภอนาสิรวย เดี๋ยวเห็นเหียนคน กวาง น่าจะรวยกับกวางเสือพี่เด้อพี่น้องเอ้ย เขตวัดนะพี่น้องนี่เป็น ตรงนี้เขาก็เอิ้นพระยืนเนาะจ้ะ เป็นพระยืนจ้ะ เป็นพระพุทธรูปยืนเนาะจ้ะ สีขาว บางคนมาเก็บเห็ดเก็บหยังก็มาแวะรับลมอยู่นี่ ส้มวิวส้มหยังนะพี่น้องเอ้ย เย็นช่วยสวย บรรยากาศ ก็มีพระพุทธเพิ่นกะ ปั้นพระพุทธรูปไว้เนาะจ้ะ บริเวณวัดก็กว้างเออเติด
น่าจะรวยพี่น้อง อู้นไกลๆ
ใช่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ร่มรื่น ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง เที่ยววัดภูพระลานสูง มาเที่ยวพร้อม ยามเฮ็ดออกก็เก็บเฮ็ดพร้อมพี่น้องเลย
ไปส้มปลาพอ
เออส้มปลาพร้อม แต่ว่าช่วงนี้เฮ็ดกับบ่ทันมีดอกพี่น้อง ยายหนูก่อนมาเก็บกับบ่ได้ <laughs> ในแกงหนึ่ง บรรยากาศ พี่น้องปลายวัด วัดภูพระลานสูง ลุงเมื่อยได้บาทพี่น้อง ทางลงได้บาทเนี่ย ลมเดือนที่แห้งในวัด ทางลงเลยจ้ะ